สวัสดีครับวันนี้เรากำลังเดินทางไปร้านลุงจุ่นอาหารป่านะครับร้านอยู่ที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับการเดินทางมายังไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูเส้นทางกันเลยนะครับจากถนนสายเอเชียขับมาเรื่อยๆพอข้ามสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีมาแล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วก็ขับตรงเข้ามาเลยครับช่วงนี้เขามีการทำถนนด้วยนะครับอาจจะฝุ่นเยอะนิดนึงขับเข้าไปประมาณ2กิโลกว่าๆร้านจะอยู่ก่อนถึงวัดต้นสะตือถ้าขับตรงไปอีกก็จะออกพะเนียดคลองช้างนะครับสามารถเข้าเกาะเมืองไปไหว้พระต่อได้ครับร้านเป็นเพิงเล็กๆมีลุงกับป้าขายกันอยู่2คนครับคนนี้แหละครับคือลุงจุ่นวัย70ปีแล้วนะครับเจ้าของร้านเป็นพ่อครัวด้วยเมื่อก่อนแกเป็นเด็กเรือครับขนอิฐล่องตามแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ากรุงเทพแล้วก็มาเป็นช่างก่อสร้างทำหลายอย่างครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยชอบดื่มชอบทำอาหารนะครับพอเลิกทำงานแล้วก็เลยมาเปิดร้านอาหารชื่อร้านลุงจุ่นอาหารป่าตามชื่อแกเลยครับโดยที่ถนัดก็จะเป็นอาหารป่านะครับแกทำเป็นหมดทุกอย่างเลยครับนกหนูงูเห่าเต่าตะภาพนะครับเป็ดอบไก่อบอาหารพื้นบ้านแบบโบราณแกก็ทำเป็นนะครับขอให้บอกว่าอยากกินอะไรร้านแกเนี่ยถ้าเดินทะลุไปก็จะเจอแม่น้ำลพบุรีนะครับตรงนั้นจะมีแพริมน้ำให้เช่าตกปลาแล้วก็สามารถสั่งอาหารจากร้านลุงจุ่นมากินได้นะครับอาหารแต่ละอย่างก็ต้องมีการเตรียมครับลุงกับป้าก็ช่วยกันแค่2คนก็เลยต้องอดใจรอกันนิดนึงเมนูแรกเป็นต้มยำไก่ร้อนๆเลยครับรสชาติเนี่ยบอกแกได้เลยนะว่าชอบรสไหนเปรี้ยวเผ็ดยังไงบอกได้เลยนะครับแกทำตามลิ้นลูกค้าของเราสั่งรสจัดเลยครับอร่อยมากครับมันจะเปรี้ยวนำและเผ็ดหอมพริกขั่วรสชาติกำลังดีเลยนะครับสำหรับต้มไก่ถ้วยนี้และราคาแค่80 บาทเองเมนูต่อมาเป็นกบทอดกระเทียมนะครับเรากินมาหลายร้านแล้วนะครับบางร้านก็จะทอดมาแล้วก็โรยกระเทียมเฉยๆแต่ของลุงจุ่นนี่คือจะทอดกบก่อนเอาให้กรอบเลยนะครับพอได้ที่แล้วเนี่ยก็จะทุบกระเทียมใส่ไปทอดไปด้วยกันเลยมันจะหอมแล้วก็กรอบไปทั้งกบทั้งกระเทียมนะครับแล้วก็หยอดซีอิ๊วนิดหน่อยจานนี้น่ากินมากเลยนะเขามีซอสพริกให้กบทอดกระเทียมราคา100 บาทครับเมนูต่อมาเป็นผัดเผ็ดปลาไหลครับร้านของลุงจุ่นจะเป็นปลาไหลนานะครับมีคนตกเอามาให้ประจำวันนี้ก็ได้ตัวใหญ่เลยผัดเผ็ดปลาไหลก็ต้องใส่หน่อไม้ดองแต่หน่อไม้ที่ร้านหมดพอดีทำยังไงดีล่ะครับเดินไปซื้อสิครับไม่งั้นไม่มีหน่อไม้ดองมันจะไม่อร่อยแล้วก็ใส่ผักอย่างอื่นไม่ได้ด้วยนะครับผัดปลาไหลนี่มันต้องคู่กับหน่อไม้ดองก็ถือว่าเป็น signature ของลุงจุ่นเลยนะครับใครมาก็ต้องสั่งทีเด็ดอยู่ที่พริกแกงเผ็ดของลุงที่เผ็ดหอมแล้วก็เวลาผัดเนี่ยก็จะใส่นี่นะครับเหล้าขาวลงไปด้วยทำให้หอมและดับกลิ่นคาวเป็นเคล็ดลับของลุงจุ่นนะครับแกจะผัดแห้งๆแบบนี้ไม่ใส่น้ำตาลถูกใจคออาหารป่าแน่นอนผัดเผ็ดปลาไหลราคา100 บาทเท่านั้นเองครับปลาแม่น้ำวันนี้ลุงจุ่นก็มีเป็นปลาบึกครับเดี๋ยวจะให้เอามาทำแกงป่าลุงจะเอาพริกแกงเผ็ดมาผัดให้หอมก่อนครับแล้วก็เติมน้ำซุปลงไปปรุงรสด้วยน้ำปลาก่อนที่จะใส่เนื้อปลาบึกลงไปนะครับก็จะใช้เวลาครู่หนึ่งเลยให้ปลาสุกเพราะปลาบึกหนังมันจะหนานิดนึงเราก็จะใส่ผักลงไปครับทั้งมะเขือกระชายแล้วก็ถั่วฝักยาวแล้วก็มีหน่อไม้ดองนิดนึงด้วยถ้วยนี้80 บาทผมว่ามันถูกมากเลยนะครับเขาจะขายไม่ได้กำไรเอานะเนี่ยแล้วก็อร่อยด้วยนะครับแบบราดข้าวเขาก็มีนะครับทุกอย่างสั่งเป็นราดข้าวได้หมดเลยจานนี้เป็นกะเพรากบราดข้าวราคา45 บาทเองครับอยากให้แถวบ้านมีผัดกะเพราแบบนี้เลยครับแนะนำเลยครับร้านลุงจุ่นอาหารป่าบางปะหันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ